สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว บุญรวีตีข่าววันนี้เป็น รายการประจำวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ก็มาคุยกันมาวิเคราะห์กันมาเจาะลึกกันมาตีแผ่กันเรื่องข่าวคราวมันเป็นอะไรยังไงที่ไหนอ้าวล้อมวงเข้ามา รายการบุญรวีตีข่าวต่อจากรายการข่าวทะลุไมค์ที่เป็นรายการที่พี่น้องประชาชนเข้ามาชมเยอะที่สุดถึงวันละ 300,000 กว่าคนนะครับ แต่รายการบุญรวีตีข่าวกำลังวิ่งครับกำลังเริ่มวิ่งเพราะว่าเพิ่งมาทำได้สักรายการนี้สัก10 กว่าวันมาตั้งแต่วันที่8นะยังไม่ครบเดือนเลยยังไม่ครบเดือนเลยวันนี้จะเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน ว่าความเป็นมาเป็นไปอย่างไร เพราะ ผมมีเหตุผลของผม ว่าถ้าเราปล่อยไปอย่างนี้เรามีผู้บริหารชาติบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ อนาคตเราต้องเป็นขี้ข้าจีน ต้องเป็นขี้ข้าสาธารณรัฐประชาชนจีนครับประเทศจีนเพราะอะไร เพราะเวลานี้ มันเป็นการทำสงครามการค้า ระหว่างซีกตะวันตก คือสหรัฐอเมริกากับซีกตะวันออกคือสาธารณรัฐประชาชนจีน เขาเรียกสงครามการค้า สงครามการค้าสหรัฐอเมริกาก็ต้องการไทยต้องการลาวต้องการกัมพูชาต้องการสิงคโปร์ต้องการมาเลเซียเป็นกันชน เป็นกันชนเขาเป็นมหาอำนาจเป็นยักษ์ใหญ่ครับ ฉะนั้น ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาจะมาในรูปแบบของ NGO ที่ส่งเข้ามาช่วยเหลือกับ เป็นกองทุนช่วยเหลือคนบางกลุ่ม ม็อบบางม็อบ หรือว่า NGO ในประเทศไทยซึ่งเวลานี้หลาย NGO ด้วยกัน รับเงินเดือนรับผลประโยชน์ จากมูลนิธิต่างๆอย่างเช่นมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ มูลนิธิ จอร์จโซลอส มูลนิธิพวกนี้นะครับมีรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเป็นคนหนุนอยู่ เป็นคนหนุนอยู่ มูลนิธิพวกนี้ก็เข้ามาช่วยเหลือ กลุ่มบุคคลต่างๆ NGO ต่างๆและก็ผู้เคลื่อนไหวต่างๆในประเทศไทย ถามว่ามีแต่สหรัฐอย่างเดียวเหรอ ในซีกจีนมีไหมมีครับ ในซีกจีนมีเขาเรียกสายลับจีนแต่จีนเขาไม่มีองค์กร NGO แบบเดียวกับสหรัฐอเมริกาเขาไม่มี NGO แบบเดียวกันในยุโรป แต่เขาใช้กลุ่มทุนทำงานครับ กลุ่มทุนทำงานของเขาอย่างเช่นเจี๊ยไตของในห้างธนิน CP ไปเปิดศูนย์การค้าใหญ่ในเมืองจีน CP สัมพันธ์กับจีนอย่างไร มีความใกล้ชิดอย่างไรสัมพันธ์กันอย่างไรช่วยเหลือกันอย่างไร จะเปิดให้ฟัง จะเปิดเว็บให้ฟังจะวิเคราะห์ให้ฟัง ท่านทั้งหลายจำได้ไหม เมื่อปลายปีที่แล้ว ปลายปีก่อนที่จะมีโควิด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีนนะครับ ผมเคยเอามาออกรายการนี้ ฉายาเขาจิ้งจอกเงิน จิ้งจอกเงินครับชื่อจริงเขาชื่อมิสเตอร์หวังอี้ หวังอี้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศรัฐมนตรีสายบูครับสายโหด จิ้งจอกเงินเป็นรัฐมนตรีสายโหดเขามาคุยอะไรกับคุณประยุทธ์ เขามาคุยอะไรกับคุณประยุทธ์นายกรัฐมนตรี พี่น้องทั้งหลายฟังผมไว้อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ CIA หน่วยราชการลับของอเมริกา KGB ของรัสเซีย แล้วถามว่าจีนมีไหม หลายคนไม่ค่อยรู้ครับว่าจีนมันมีไหม ผมบอกให้ฟังก็ได้ว่าจีนก็มีเหมือนกับ CIA เหมือนกับ KGB ของรัสเซีย ของจีนเขาเรียกหน่วยหูเหมา หน่วยหูเหมา ไอ้หน่วยหูเหมาเนี่ยเคยไปป่วนในอเมริกาครับ เคยไปป่วนในยุโรปหลายครั้ง มีรายงานของกระทรวง CDSA หรือ Central Department of Social Affairs เรียกว่าเป็น Ministry of Security China หวังอี้นี่แหละครับไอ้หวังอี้ตัวนี้เป็นคนควบคุมอยู่มันเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ และก็ไอ้หน่วยหูหมาเนี่ย หูเหมาหูเหมาไม่ใช่หูหมาหูเหมามันเป็นหน่วยงานลับทางทหาร ไอ้หน่วยงานลับทางทหารหูเหมาเนี่ยมันเน้นความมั่นคงของภูมิภาคอย่างเช่นฮ่องกงจีนฮ่องกงไต้หวันเนี่ยพวกนี้ครับเขามีออฟฟิศของเขา LIAISON นี่คือออฟฟิศของเขาตัวย่อของเขามันจะมาแบบนักท่องเที่ยว มาแบบนักท่องเที่ยว ผมเคยคุยกับคนจีนซึ่งเป็นรุ่นเก่าๆคนแก่คนชราคนจีนเก่าๆที่เป็นหลงจูเขาไปเรียนหนังสือที่เมืองจีน และก็พูดเรื่องประชาธิปไตยในวงน้ำชา คุยเรื่องประชาธิปไตยเพราะจีนมันไม่ใช่ประชาธิปไตยมันเป็นคอมมิวนิสต์ เป็นยังไงเขาคุยเรื่องประชาธิปไตยกับพวกเขารุ่งเช้าโดนหิ้วครับ <laughs> โดนหิ้ว โดนหิ้วไปไหนหิ้วไปที่ค่ายแรงงาน จีนมันส่งสายลับไปทุกที่ครับในรูปนักธุรกิจ จีนส่งสายลับเข้าไปในลาวไปทำการค้า นะไปในลาวและก็ส่งเข้ามาในไทยมีสายลับเยอะแยะเข้ามา ครับสำนักข่าวกรองของรัฐเนี่ย MSS เนี่ยมันก่อตั้งเมื่อปี 1983 มีสาขาย่อยตั้ง 17 แห่งทั่วโลกนะครับ 17 แห่งทั่วโลกเทคโนโลยีมันทันสมัยได้ เขาถึงบอกเวลานี้ AI ของมันนะของจีนเนี่ยมันทันสมัยมากมันสามารถจับใบหน้าของคนจีน 1,400 ล้านคนได้หมด มันแน่ไหมล่ะ มันแน่ครับ นี่คือเทคโนโลยีที่มันทันสมัยที่สุดของจีนมันก็แข่งกันเวลานี้จีนเนี่ยมันมี 1,400 ล้านคนนะครับ มันก็พยายามจะเอาคนของออก เอาคนของมันออกไป ไม่ใช่ไปทำงานเป็นคนงาน ออกไปในยุโรปออกไปในอเมริกา ออกไปในพม่าออกไปในลาวเต็มไปหมดออกไปในกัมพูชาคนจีนเดินกันว่อนหมดในพนมเปญ ออกมาในประเทศไทย ในประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยท่านเชื่อไหม คนจีนเข้ามาในเมืองไทยเป็นอันดับหนึ่งของโลก ไม่ใช่อเมริกาไม่ใช่เขมรไม่ใช่กัมพูชาไม่ใช่ลาวไม่ใช่สิงคโปร์ไม่ใช่มาเลเซีย เข้ามาเป็นนักท่องเที่ยวและก็มาซื้อกิจการนู่นนี่นั่น ซื้อกิจการที่ไหน นะชอบค้าขายทางด้านผลไม้ก็ไปซื้อจันทบุรีตราดไปซื้อทุเรียนไปซื้อลิ้นจี่ไปซื้อลำไยไปทางซื้อไปทางลำพูนไปเชียงรายนะไปซื้อทางนู่นทางกาญจนบุรีเวลานี้บุกเข้าไปเยอะแล้วเยอะแล้วพี่น้องเมืองกาญเล่าให้ผมฟังคนจีนเป็นเจ้าของสวนต่างๆเยอะแล้ว คนไทยเป็นลูกจ้างครับ มันเข้ามาไม่ได้เป็นลูกจ้างไม่เหมือนคนไทยไปอยู่ซาอุไปอยู่ตะวันออกกลางไปอยู่เกาหลีไปอยู่ญี่ปุ่นไปอยู่ดูไบไปอยู่ตะวันออกกลางไปเป็นลูกจ้างขายแรงงานแต่ของมันมาเป็นเถ้าแก่เว้ย มันมาเป็นเถ้าแก่รัฐบาลจีนอุดหนุนมันหอบเงินมาซื้อสวนลำไยมาซื้อสวนทุเรียนมาซื้อสวนลังสาดมาซื้อสวนลองกอง มันซื้อไปหมดแล้วก็ตั้งลง ท่านอยู่ที่จันทบุรีฟังผมเยอะตราดฟังผมเยอะกาญจนบุรีทั่วประเทศฟังรายการบุญรวีมาก ท่านย่อมเข้าใจรู้ใช่ไหม ผมไปที่นั่นบ่อยมีพรรคพวกเพื่อนฝูงญาติพี่น้องบ่อย ผมไปคุย เคยเป็นเจ้าของสวนทุเรียน เคยเป็นเจ้าของสวนทุเรียน ผมก็ไปทักผมบอกโอ้โหทุเรียนปีนี้คงขายได้รวยเป็นหลายแสนเป็นล้านนะมั้ง เขาบอกรวยเขาแน่ ถามยังไง เขาบอก อีฉันขายไปหมดแล้วค่ะเอ้าแล้วขายใครขายให้คนจีนเอ้าแล้วป้ามาทำอะไรที่นี่ ก็มาเป็นลูกจ้างเขาสิคะเอ้าแล้วได้เงินเอาไปไหนหมด ก็ซื้อรถปิกอัพบ้างซื้อรถยนต์นั่งให้ลูกให้หลานใช้โอ้รวยนี่ ก็ได้มา20 ล้านตอนนี้หมดแล้วค่ะอ้าวทำไมอ่ะลูกมันผลาญหมดค่ะ <laughs> แล้วป้าก็มาเป็นลูกจ้าง วันละเท่าไหร่ วันละ400-500ค่ะ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในยุคสมัยที่คนชื่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี มันมา 7-8 ปีนี่แหละครับ มันเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งนะผมจะบอกให้ ไม่ใช่ผมพูดข่าวลอยๆมันเป็นข่าวมันเป็นข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงว่า คนจีนอยู่ที่ไหนมากที่สุด 50 ล้านของคนจีนน่ะยิบจ้อยมันมี 1,400 ล้านคนออกมา50 ล้านน่ะมันยิบจ้อยแต่ถ้ามันมาเมืองไทย50 ล้านเราจะไปอยู่ตรงไหนอ่ะเรามีคนไทย67 ล้าน มันมา 90% ของประเทศแต่เวลานี้มันมาไม่ถึง อันดับหนึ่งที่คนจีนเข้ามาอยู่เมืองไทยนี่10 ล้าน11 ล้านคน เป็นอันดับหนึ่งของโลกคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 14% มาเลเซียมีมาอันดับ2 7 ล้าน5แสนคน 23% อเมริกาใหญ่เบ้อเริ่มเทิมครับ มันสกรีนคนมากเข้าไปได้แค่5 ล้านคน นะคนจีนเข้าไปได้5 ล้านคนนอกนั้นก็มีเม็กซิกันบ้างมีอินโด มีอะไรมีอินเดียบ้างมีไชน่าแถวนั้นเขาในลอสแอนเจลิสเขามีไชน่าทาวน์คนจีนก็ไปทำมาหากินกันเยอะแยะคนจีนรวยมากเป็นเจ้าของเกสต์เฮาส์เจ้าของโรงแรมเจ้าของกิจการอะไรต่างๆนานาเพราะเขาขยันคนจีนเขาขยันเขาถนัดทางเป็นลูก นายจ้างเป็นเถ้าแก่มากกว่าลูกจ้าง อินโดนีเซียเข้าไป3 ล้านสิงคโปร์เข้าไป2 ล้าน 8แคนาดา1 ล้าน 7 แสนมันไม่ค่อยใครเข้าแคนาดาถึงจะเป็นทวีปที่ใหญ่แต่ก็ ไม่ค่อยได้เข้าเขาสกรีนมากเขาละเอียดอ่อนมากกว่าจะได้เข้าไปในสหรัฐอเมริกาคุณจะได้ใบเขียวเขากรีนการ์ดเขาเนี่ยคุณจะต้องลงทุน1 ล้านเหรียญ1 ล้านเหรียญเป็นอย่างต่ำ1 ล้านเหรียญเป็นเงินก็30 กว่าล้านบาท30 ล้านบาทประมาณนั้น เหมือนกันแต่เมืองไทยนี่เรายกให้ไปเลย99 ปีที่ดินมึงมาเลยทำนิคมอุตสาหกรรม EEC ระเบียงเศรษฐกิจแล้วให้ภาษีมึงไม่ต้องเสียอีกกี่ปี15 ปี <laughs> สนุกไหมล่ะสนุกไหมล่ะพี่น้องทั้งหลาย สนุกไหมล่ะประเทศอื่นเนี่ยยากฟิลิปปินส์ขนาดฟิลิปปินส์มันได้เข้าไปแค่1.5 ล้านนี่คือคนจีนอยู่ในต่างประเทศแต่อยู่ในไทยเนี่ย11 ล้านอันดับหนึ่งของโลกครับพี่น้องทั้งหลาย นี่คือความจริงผมไม่ได้รังเกียจคนจีนผมก็มีเชื้อสายจีนคุณแม่ก็คนจีนนางกงก็คนจีนเดี๋ยวนี้พวกเราก็มากลายเป็นคนไทยหมดแล้วแต่นี่ผมพูดถึงคนจีนใหม่ ที่เข้ามาเนี่ยพูดไทยไม่เป็นแป๊บเดียวมันก็พูดเป็นแต่เข้ามาเนี่ยมันมาขี่คนไทย มันมาเอาอาชีพที่คนไทยทำมันเอาไปหมดแล้วก็คนไทยก็แปลงร่างเป็นลูกจ้างมัน มันน่าเจ็บใจนะ มันน่าเจ็บใจไหม อย่างที่ประยุทธ์เขาบอกประชาธิปไตยแบบไทยๆมันไม่มีหรอกประชาธิปไตยก็คือประชาธิปไตยอำนาจเป็นของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนมันเป็นประชาธิปไตยบ้าบอที่ไหน ประชาธิปไตยไทยๆบ้าบอที่ไหนประชาธิปไตยแบบเป็นทาสที่มึงคิดออกมาสิวะ ไม่มี มันมีแต่ ประชาธิปไตยแบบไหน ไม่มีแบบเผด็จการเนี่ยเวลานี้มันเป็นประชาธิปไตยไหมบ้านเราอ่ะมันแค่สลึงเดียวรัฐบาลไม่เต็มบาทประชาธิปไตยไม่เต็มบาทรัฐธรรมนูญไม่เต็มบาทมันแค่สลึงเดียว พี่น้องประชาชนเขาอยากจะแก้เด็กๆลูกๆหลานๆคณะราษฎรก็อยากแก้ แล้วมันแก้ได้ไหมอำนาจในการแก้ไม่ได้อยู่ที่สส500 คนที่ประชาชนเลือกอำนาจในการแก้แม่งอยู่ที่ไหนอยู่ที่สภาปรสิต นะรัฐบาลปรสิตมาไปคู่กันมันอย่างน้อยต้องมีสว 250 คนต้องมี 84 นะจะหาที่ไหน 84 คนมาร่วมมือด้วยอย่างน้อยนะถึงจะแก้รัฐธรรมนูญได้เพราะทำไปทำมาตกลงกันเรียบร้อยจะแก้ต้องมีสสรสมาชิกสภาร่างไปเลือกกันทั่วประเทศเพื่อเปลี่ยนแปลงแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วเขายอมเขาก็ไม่ยอมสวแค่20กว่าคนสสพรรคพลังประชารัฐร่วมมือกันโยนให้ศาลรัฐธรรมนูญไปตัดสิน แล้วผลการตัดสินแล้วคอยดูกันแล้วกัน ผมพูดอะไรไว้ไม่มีผิดหรอก คอยดูกันแล้วกันว่ามันจะดึงกันไปถึงไหน ดึงกันไปถึงไหนบ้านเมืองมันถึงเป็นอย่างนี้ ถึงเป็นอย่างนี้เมื่อเราไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเราจะไปค้าขายกับใครครับ โรงงานตั้งอยู่ในเมืองไทยส่งสินค้าไปขายสหภาพยุโรป ส่งสินค้าไปขาย EU ไปขายอเมริกาไปขายออสเตรเลียเราก็ขายสู้เขาไม่ได้เพราะภาษีมัน 20 25% 15% แล้วแต่สินค้าบางชนิดแต่โรงงานที่อยู่ในเวียดนามมันส่งไปมันไม่เสียภาษีศุลกากร ฉะนั้นประเทศญี่ปุ่นเขาถึง สนับสนุน ให้ โรงงานต่างๆที่อยู่ในเมืองไทยเมืองจีนมึงรีบย้ายเลยย้ายไปอยู่ เวียดนามรัฐบาลจ่ายทุนให้ด้วยให้จ่ายทุนในการย้าย ฟังอย่างนี้แล้วมันช้ำใจไหมแล้วใครที่ไหนมันจะมาตั้งโรงงานระเบียงเศรษฐกิจของคุณ มีแต่ตัวเลขครับแต่จริงๆแล้วมันมีให้ผมเห็นไหม Job Expo ที่สุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานที่มาไอเดียกระฉูดจัด Job Expo ล้านตำแหน่งที่ แถวบางนามีคนมาสมัครเยอะแยะนู่นนี่นั่นจะทำให้คนมีงานทำโอ้ยแม่งตายหาเคลิ้มเลยเว้ย เคลิ้มเลย ผมตามแม่งไปดู ตามไปดูผมก็ไปถามไอ้โรงงานต่างๆหลังจากเลิกจัดงานแล้ว ผมเอารายชื่อมาแล้วเข้าไปคุยผมถามว่าเห็นคนมาสมัครเยอะแยะแล้วเอามาทำงานบ้างไหมเขาบอกไม่มีอ่ะทำไมอ่ะ เขาบอก ตำแหน่งมีเยอะ ผู้จัดการฝ่ายผลิตนู่นนี่นั่นตำแหน่งพนักงานมีเยอะ เอาแล้วทำไม ไม่มีงานให้ทำ ตำแหน่งมีเยอะแต่ไม่มีงานให้ทำ ถ้าผมผลิตมาแล้วผมจะส่งไปขายที่ไหน ตอนนี้โรงงานกำลังจะย้ายไปอยู่เวียดนามหลายอันย้ายไปหมดญี่ปุ่นย้ายหมดแล้ว ห้างสรรพสินค้าไปหมดแล้วล่าสุดคือไอ้โตคิวที่อยู่มาบุญครองย้ายไปแล้วมันอยู่มา 30-40 ปีมันย้ายทำไมล่ะถ้าเศรษฐกิจบ้านเราดีมันย้ายทำหอกทำหาอะไร มันจะย้ายไปทำไม ถ้าประยุทธ์ปกครองบ้านเมืองอย่างดีมันจะย้ายไปทำไมสหภาพยุโรปเขาจะตัด GSP เราทำไมแล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ย เขาไม่เจรจาการค้ากับไทยเลยครับการค้าการท่องเที่ยวการลงทุน เขาไม่เจรจาเลยไอ้28 ประเทศ28 ประเทศมันมีพลเมืองถึง500 ล้านคนนะครับ นี่แหละครับถ้าเราไม่เป็นประชาธิปไตยเหมือนพม่า พม่าไม่เป็นจะเป็นเผด็จการ ในลาวเริ่มมีปัญหาแล้วเห็นพม่าตีหม้อกันโป้งโป้งโป้งไทยก็ตีหม้อมั่งโป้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 งรำคาญมากนักกลัวเสียงมันดังไปถึงพระเจ้าเอกทัต <laughs> ตามจับเข้าคุกนะตามจับเข้าคุกแล้ว เขาก็สู้ครับ เขาไม่ได้สู้เพื่อตัวเขาเองเขาสู้เพื่อที่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศว่า สักวันหนึ่งเด็กๆพวกนี้จะต้องขึ้นมาบริหารประเทศ สักวันหนึ่งอานนท์นำพาอาจจะได้เป็นนายกสักวันหนึ่งไม้อาจจะได้เป็นรัฐมนตรีสักวันหนึ่งน้องรุ้งก็จะได้เป็นผู้บริหารประเทศหรือว่าน้องไม้จะได้เป็นรัฐมนตรีมันไม่มีอะไรแน่เพราะอีก20 ปีข้างหน้า คุณจะบอกว่ารัฐบาลประยุทธ์ชนะผมบอกไม่มีเผด็จการที่ไหนชนะประชาชนทั้งโลก เขาสู้กับคุณสัก20 ปีเอา ประยุทธ์วันนี้อายุเท่าไหร่ ประยุทธ์วันนี้อายุ68 69บวกอีก20 ปี60 70 80เกือบ90 ปีประวิตรเท่าไหร่บวกอีก20 ปีประวิตร78บวกอีก20 ปี88 98อีก2 ปีครบ100แล้วคุณแพ้ไหม เขาไม่ได้สู้เพื่อวันนี้ แต่สู้มันไปเรื่อยๆจนบ้านเมืองจะเป็นประชาธิปไตย ฉะนั้นเสียงดังของพม่า พม่าไม่สู้ก็อยู่อย่างไทยแต่ไทยวันนี้ก็ต้องพูดคำนี้ว่าไทยไม่สู้ ก็ต้องอยู่อย่างทาส ต้องอยู่อย่างทาสไม่ใช่อยู่อย่างไทยผมถึงบอกว่าคนไทยสู้เว้ย เอาใครได้เสื้อผมไปยัง ได้ไปยังอันนี้บอกขายอยู่นะทำมาเยอะแยะพอครับและก็จองกันมาทุกวันวันละเป็นพันคนนะครับยังมีอยู่ยังมีอยู่นะยังมีอยู่ใส่ในคนไทยสู้ไว้มีโลโก้ของ YouTube และก็โลโก้แล้วมีโลโก้ของข่าวทะลุไมค์ข้างล่างก็คนไทยสู้เว้ยมีทั้งสีขาวสีดำทุกไซส์นะครับหมายเลขโทรศัพท์อยู่ข้างล่างนะครับทีนี้ การต่อสู้ของคนไทยหรือคนพม่า มันไปถึงลาวจนประธานาธิบดีหรือนายกรัฐมนตรีลาวเนี่ยเขาบ่นออกมาเขาบอกเฮ้ย มันมาถึงลาวอ่ะ มันไปถึงนั้นทำให้คนลาวนี่ส่งโซเชียลกันบอกเฮ้ยพี่น้องไทยต้องพี่น้องลาวต้องเป็นประชาธิปไตยเพราะลาวเวลานี้สปป.ลาว นะสหรัฐประชาชนประชาธิปไตยประชาชนลาว ก็พูดกันตรงๆอ่ะ เป็นสังคมนิยมคอมมิวนิสต์นี่แหละ ฉะนั้นเขาบอกถ้าเป็นอย่างนี้มันยิ่งจนลงทุกวันจนลงทุกวัน เขาบอกอย่างนี้นะ ถามว่าทำไมมันจนเอาดูสิ ข่าวมาที่มือผมเนี่ยเยอะและผมติดใจคำนี้ครับ นี่เขาแปลเป็นภาษาอังกฤษแปลมาเป็นไทยแล้วก็ข่าวนี้เป็นรายงานข่าวของสำนักข่าวต่างประเทศ เป็นรายงานข่าวของสำนักข่าวต่างประเทศครับ ว่ามีการประท้วงกันที่ลาวขออภัยมีการประท้วงกันที่ เมียนมาที่พม่าหรือที่ไทยเนี่ย มันมีเว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์ South China Morning Post ที่ฮ่องกงเขารายงานพิเศษ เขาบอกผู้นำลาวนี่ตกใจ เขาบอกอย่างไรก็ตามด้วยความที่วิกฤตไวรัสโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยวที่มีความสำคัญกับสปป.ลาวการฟื้นตัวที่4% ก็ยังห่างไกลความจริงในตอนนี้และรัฐบาลเวียงจันทร์กำลังติดปัญหา กับดักหนี้ กำลังติดปัญหากับดักหนี้ครับกรณีอะไรกรณีจีนมาลงทุนก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆให้โดยเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ One Belt One Road ของจีนนะครับเช่นเส้นทางรถไฟที่เชื่อมระหว่างลาวจีน ตลอดจนเขื่อนพลังน้ำเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าในแม่น้ำโขงและลำน้ำสาขา นอกจากนี้ยังมีความกังวลว่าลาวจะถูกดึงเข้าไปสู่วงจรของจีนมากขึ้นเพราะรัฐบาลปักกิ่งมองเห็นทรัพยากร ธรรมชาติมหาศาลเหมือนกันในเมืองไทย เรามีทรัพยากรธรรมชาติมหาศาลในทะเลเรามีน้ำมันในอ่าวไทยเรามีน้ำมันเรามีทรัพยากรมีเพชรมีทองซึ่งกำลังให้ออสเตรเลียเขามาขุดกันอยู่ เหมืองทองอัคราแถมไปอีกเพื่อไม่ให้มันฟ้องเรายกหนี้ให้กับประยวยเขานี่ก็เป็นเรื่องที่เขาพูดกันในสภาพี่น้องเขาออกมาพูดกันสนั่นหวั่นไหวว่าเฮ้ยอะไรมันเป็นอย่างนี้วะ เหมือนกันครับ จีนเขาก็มองเมืองไทยมีทรัพยากร ใบไม้สีเขียวในน้ำมีตาปลาในนามีข้าวถึงเข้ามาซื้อ สวนต่างๆเข้ามาซื้อไร่นาสวนต่างๆและจะทำการเกษตรจะทำนงทำนา ระบายคนจากเมืองจีน 1,400 คน 1,400 ล้านคนนะ มาอยู่เมืองไทยเวลานี้เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ11เกือบ11ล้านคนละมั้งตอนนี้ นี่คือความจริงที่เอามาเล่ารัฐบาลตรวจสอบสิที่ผมพูดเป็นความจริงไหม มันเดินกันแน่นหมดมาแบบนักท่องเที่ยวเห็นไหมไปเชียงใหม่บางทีไปนั่งขี้นั่งเยี่ยวข้างถนนเห็นไหมเห็นไหมล่ะเต็มไปหมด นี่คือเรื่องที่มาเล่าให้ฟังว่าระวังเราจะเป็นเมืองขึ้นของจีนเราจะเป็นขี้ข้าจีนเป็นไปแล้วขี้ข้าจีนน่ะไปถามที่ชาวสวนเป็นเจ้าของสวนแต่วันดีคืนดีพัฒนามาเป็นลูกจ้างคนจีนไว้ ผมไม่ได้ดูถูกดูแคลนแต่ผมสังเวชใจกับรัฐบาลชุดนี้ สังเวชใจคนเขาเป็นเจ้าของสวนดีๆ แล้วทำไมถึงมาอย่างนี้ แล้วเวลานี้เงินแจกไปหมดแล้วกุมภามีนา กำลังจะเข้ามีนาครบมีนาหลังมีนาเมษาพฤษภามิถุนามันจะเอาอะไรกินกัน ไม่มีงานทำเศรษฐกิจแย่ไม่มีโรงงานปิดหมดมันจะหางานที่ไหนร้านรวงต่างๆรถเข็นไปขายของมันขายไม่คุ้มทุน มันขายไม่คุ้มทุนเศรษฐกิจแย่บริษัทต่างๆปิดกันหมดไม่มีเงินหมุนเวียนธนาคารไม่ให้กู้ เพราะหลักทรัพย์มันโดนยึดไปหมดแล้ว นี่คือความเป็นไปของคนไทยณพศนี้ นะแล้วออกมาบอกว่าเฮ้ย นะรัฐบาลนี้คนเชิดชูมาอย่างนี้อย่างนี้เชียร์กันอะไรกันถึงรัฐบาลก็ออกหนังสือมาชี้แจงมาเมื่อตอน อภิปรายไม่ไว้วางใจว่าเป็นหนี้เท่านี้ไปใช้หนี้เท่านี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังพรุ่งนี้ จะเล่าให้ฟังพรุ่งนี้แล้วมันค้านกับความเป็นจริงไหม วันนี้พอหอมปากหอมคอมีเหตุผลที่ฟังได้ มีเหตุผลที่ฟังได้ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆถ้าเราปล่อยอย่างนี้ มันจะไปยังไง รัฐบาลกู้เงินจากจีนหรือเปล่าปิดเป็นความลับไม่บอกเลยว่ากู้มาที่ไหนจากไหนจาก ADB ธนาคารพัฒนาเอเชียหรือว่ากู้จาก IMF เขาให้กู้ไหมแบงก์เขาให้กู้ไหมหรือมึงไปเอาเงินรับมาจากไหนยังไง นะที่บอกกู้เงินนะกู้จากไหนดอกเบี้ยเท่าไหร่กี่ปีใช้นี่ ชี้แจงมาให้หมดพี่น้องประชาชนเขาอยากรู้เขาอยากรู้ไว้ต้องบอกมาให้หมดนี่คือบุญรวีตีข่าวที่ตีกันของจริงๆตีแผ่กันด้วยความจริงมีหลักฐานถ้าไม่มีหลักฐานพูดไม่ได้หรือพูดอะไรที่มันบอกว่าข้อมูลคลาดเคลื่อนตอบมาครับ ตอบมาชี้แจงมาได้ไม่เป็นไร ในทางประชาธิปไตยเราสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นรายการนี้เหมือนกับหมาเฝ้าบ้านแสดงความคิดเห็นให้รัฐบาลเห็นว่าเฮ้ยอย่างนี้มันทำไม่ถูกอย่างนี้ทำไม่ถูกเฮ้ยบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ประชาชนตกงานอย่างนี้ แล้วชี้แจงมาแล้วคุยมา ถ้าเป็นประชาธิปไตยจริง เราก็ต้องถกเถียงกันได้ ขอบพระคุณสำหรับท่านทั้งหลายกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับจะได้ไม่พลาดรายการบุญรวีตีข่าววันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ คือรายการนี้มันจะออกตามสะดวกแล้วแต่ว่างตอนไหนก็ออกตอนนั้นแต่ ทุกวัน นะพอออกปั๊บ กระดิ่งมันจะขึ้นเลยถ้าท่านกดติดตามไว้แต่รายการข่าวทะลุไมค์เนี่ย ตี 5:30 ทุกวัน ท่านว่างเวลาไหนดูเวลานั้นว่างเวลาไหนดูเวลานั้นฉะนั้นรายการนั้นทำมา4 เดือน 4 เดือนประดา FC เยอะหน่อยหลายแสนหน่อยนะครับหลายแสนหน่อยแต่ไอ้บุญรวีตีข่าวมันกำลังขยับขยับขึ้น ขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากแล้วพบกันครับขอบพระคุณจริงๆสวัสดีครับ